สวัสดีครับ วันนี้ครับ ผมได้คุยกับพ่อใหญ่ครับ เมื่อกี้ครับ พ่อใหญ่เนี่ย แก เล่าความฝัน และก็บอกเลขกับหลายคนครับ คือเลข 715517นี่แหละครับ มันเป็นเลขเกี่ยวกับเลขฝาโลง แกฝันเห็นเลขฝาโลงตัวนี้คือหลายรอบมาก แล้วก็มันก็คือเรื่องจริงนะ มันบ่แม่นเรื่องความฝัน แล้วก็เลขฝาโลงนี่คือมีจริงๆ บัดพอสักพักนานไปครับ แกก็มาฝันเกี่ยวกับเลขตัวนี้บ่อยซ้ำๆๆๆครับ คือเลขไอ้17นี่แหละครับ มื้อนี้ครับ ล่าสุดพ่อใหญ่แกมาฝัน ไม่พ้นเกี่ยวกับโลงศพ แต่ว่าแปลกตรงที่ว่า แกฝันว่าโลงศพน่ะเหาะได้ โลงศพเหาะได้ เห็นคาตา เห็นเต็มตาเลย มันบ่แม่นเรื่องที่ว่าปกติแหละ มันเกินเหนือจากปกติแหละ ซึ่งในความฝันครับ พ่อใหญ่เนี่ย เพิ่นว่าเพิ่นน่ะได้ไปร่วมงานศพเจ้าหนึ่งครับ อยู่ในบ้านครับ แต่ว่าพ่อใหญ่ครับ แกตัดเลขที่บ้านออกเลยนะ เพราะว่าแกไม่รู้ว่าเป็นบ้านใคร แต่สิ่งที่พ่อใหญ่เห็นเนี่ย มันเป็นเลขที่ว่าอยู่ติดกับโลง โลงศพเนาะ มันจะมีข้างๆ แล้วก็มีหน้ามีท้ายครับ ตัวเลขอ่ะ มันมีทุกมุมเลยเด้ ฝั่งซ้ายก็มีตัวเลข ฝั่งขวาก็มีตัวเลข ท้ายหลัง ข้างล่าง มีตัวเลขหมดเลย ทุกด้าน ตัวเลขเดียวกันทุกด้านเลย ที่ว่าพ่อใหญ่มันเห็น มันก็ลอยลงลงลงอยู่ข้างบนน่ะ กลางวันแสกๆ บ่แม่นว่าเพิ่นน่ะฝันกลางวันใด หมายถึงว่าเพิ่นน่ะฝันน่ะยามกลางคืนนี่แหละ แต่ในความฝันคือมันเป็นช่วงเวลากลางวันแสกๆเลย คนนี่ก็ยืนมองเต็มเลยว่าเห็นโลงศพลอยได้ คือในบ้านหลังนั้น มันเป็นช่วงเวลาประมาณ 4 โมง 5 โมงเช้า ซึ่งพระกำลังมาฉันเพลเนาะ ฉันเพลอยู่ จู่ๆ แล้วโลงเนี่ย ไม่รู้ว่ามันอาจจะเกิดร้อน อาจจะเกิดฮ้อนหยังสักอย่าง แล้วมันดีดตัวนะ มันดีดตัวพึกขึ้นใช่ไหมครับ ลอยขึ้นไปเลย แถมไม่ตกเลยนะ แถมไม่ตกเลย มันก็ลอยอยู่บนอากาศแหละครับ แต่ว่ามันไม่ได้สูงเท่าไหร่หรอก สูงประมาณสักพอถึงกับประมาณ 5 ถึง 10 เมตรแหละ อยู่เหนืออากาศ เพราะว่ามันเลย ไอ้เขาเรียกว่าอะไร หลังคาบ้านแค่หน่อยเดียวนะ ประมาณ 5 ถึง 10 เมตรแหละครับ เพิ่นบอก แถมโลงเนี่ย โลงศพน่ะลอยอยู่ข้างบนน่ะ คือประมาณ 5 โมงเช้า เพราะว่าพระ เพิ่นกำลังฉันเพลอยู่ คนก็นั่งเต็ม เขาก็พากันแนมเลยน่ะ จู่ๆน่ะ ภายในงานน่ะ พระเพิ่นกำลังนั่งฉันข้าวอยู่ จู่ๆน่ะ โลงมันอาจจะร้อน แล้วก็มันเกิดการบีบกดดันภายในโลง แล้วก็มันพุ่งขึ้นน่ะ แล้วมันก็ลอยอยู่ข้างบนน่ะ ลอยนิ่งเลยเด้ แถมไม่ตก บ่ได้ไปไสมาไสเลย อยู่นิ่งๆ เลยอะ คำว่าอยู่นิ่งๆ คือมันต้องไปโน่นไปนี่เห็นบ่ครับ แต่ว่าในความฝันนี่คือมันไม่ใช่ มันอยู่นิ่งๆ อ่ะ อยู่แบบเนี้ยนิ่งๆ เลย แต่ว่ามันหมุนซ้ายหมุนขวาอยู่ในรัศมีเดียวๆ กันนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ไปหน้าไปหลัง มันหมุน หมุนน่ะ เฮ็ดให้เห็นเลยว่าซ้ายกับเลขตัวนี้ ขวาเลขตัวนี้ ข้างๆ กับเลขตัวนี้ และก็ใต้โลงก็เป็นเลขตัวเดียวกัน ซึ่งพ่อใหญ่กับเราเห็นครับ ไม่ใช่แค่พ่อใหญ่เห็นแค่คนเดียวน่ะ คนทั้งงานเลยเห็นโลงอ่ะ ใบเนี่ยลอยได้ ซึ่งตัวเลขที่พ่อใหญ่เพิ่นเห็นว่าโลงน่ะเหาะได้ ก็คือเลข 930 930 ครับ นี่คือตัวเลขที่ว่าพ่อใหญ่เราเห็นในความฝันโลงเหาะได้ ทุกคนครับ พยายามอ่ะ ช่วยกันเอาโลงลงมา แต่ก็บ่มีวิธีเอาลงน่ะ เพราะมันอยู่สูงเนาะ ประมาณ 10 เมตรน่ะ ไม่รู้จะทำยังไงน่ะ ในความฝัน ก็ได้พากันนั่งแนมจังซั่นแหละครับ อยู่ นี่คือความฝัน เราฝันส่ำนี้ครับ เราบอกความฝันให้ผมฟังแค่นี้ ฝันว่าเจ้าของเนี่ยได้ไปร่วมงานศพประมาณ 5 โมงเช้า พระเพิ่นกำลังฉันเพลอยู่ จู่ๆ แล้วโลงอ่ะ มันอาจจะร้อนแล้วก็บีบกดดัน แล้วก็โลงมันก็พุ่งขึ้นครับ ลอยเหนือตัวบ้าน ซึ่งตัวเลขอ่ะ มันเขียนตัวเลขเดียวกันทุกด้านทุกมุมเลย ก็คือ 930 ที่ว่าพ่อใหญ่เราเห็นครับ นี่คือความฝันของแก เวลาซื้อเลขครับ พ่อใหญ่คือเราเป็นคนที่ว่า เวลาไปบอกเขาเนาะ แกเป็นคนที่ไม่ซื้อเลขสักบาทเลยเด้ บ่ซื้อเลข แม้แต่ลอตเตอรี่แกก็ไม่ซื้อสินะ แต่แกเป็นคนที่เล่าความฝันให้ลูกหลานฟัง แล้วก็ให้คนอื่นฟังสินะ ซึ่งแกก็เล่าความฝันให้ทุกคนฟังแบบนี้ แกก็บอกว่า 930 ก็จริง แล้วก็บอกว่าอย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลงเด้อ เพราะว่าทุกครั้งที่แกบอกกับทุกคนครับ แกก็จะบอกแบบนี้ครับ ซื้อขึ้นซื้อลงบ้างเด้อ แล้วแต่โชคว่าซั่น ถ้าหากว่าเลขฝาโลง เลขโลงที่ว่าเหาะได้ก็คือ 930 ถ้าซื้อขึ้นก็เป็น 931 ถ้าซื้อลงก็เป็น 929 นี่คือคำพูดของพ่อใหญ่ครับ เราบอกกับหลายๆ คนแบบนี้เลย ลองเบิ่งครับ 16 พฤษภาคม 67 ความฝันของพ่อใหญ่ครับ หลักๆ ครับ ถ้าหากว่ามันไม่เข้า 3 ตัวตรง มันก็เข้า 2 ตัวสินะ แต่ไม่รู้ครับว่ามันจะมาบนหรือมาล่าง เพราะว่าบางเทื่อเราก็ฝันได้ทั้งบนทั้งล่างก็มีสินะครับ นี่คือฝันว่าเห็นโลงศพเหาะได้ กะบ่แน่นะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็ถ้าหากว่าฝันลักษณะสิ ถ้าหากว่าคนตีตัวเลขเพิ่มเติมครับ ถ้าหากว่าลอยเนี่ยมันเป็นเลขหยัง ผมคิดว่า เป็นศูนย์ เพราะว่ามันเป็นความว่างเปล่า และก็ตายก็เป็นศูนย์อยู่ด้วย โลงมันก็เป็น 4 หรือจะมา 04 หรือเปล่านะครับเนาะ แล้วก็เหนือบ้าน ไม่รู้จะใส่อะไรครับ อันนี้คือเลขปริศนานี่คือ ผมก็ไม่ได้ตีนะ พ่อใหญ่แล้วก็บ่ได้ตีครับ แล้วแต่ว่าใครตีเลขตัวไหนได้ก็ลองเบิ่งกันได้ครับ เพราะว่าอันนี้คือพ่อใหญ่เราเห็นแค่เลข 930 แค่นั้นเอง หรือมันอาจจะมาตรงๆเลยก็ได้นะ 930 หรือมันอาจจะเลขที่ว่าแกตีเลขปริศนาไหม 931 หรือ 929 เนาะ เพราะว่า 930 นี่มันเป็นหลักๆ ถ้าหากว่าซื้อลงมันก็ต้องเป็น 929 ถ้าซื้อขึ้นก็เป็น 931 จังซี่นะครับ ลองเบิ่งครับ ลองพิจารณาดู เพราะว่าแกก็อยากเล่าความฝันให้ฟัง มันก็เป็นเลขแค่ตัวเดียว หากว่าทุกคนครับ บางเทื่อถ้าหากว่ามันบ่มาสามตัว ก็ซื้อเลขสองตัวไว้ก็ไว้บ้างก็ได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดครับ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ บางเทื่ออาจจะหมานรางวัลใดรางวัลหนึ่งก็ได้ครับ ผมก็เอาแนวทางตัวเลขของพ่อใหญ่ครับมาเล่าให้ฟัง ถ้าหากว่าเฮามักเฮาลองจดไว้ครับ เพราะว่าความฝันของแต่ละคนครับ เราไม่รู้ได้ครับว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้า มันจะตรงหรือไม่ตรง ส่วนใหญ่ครับผมสังเกตเบิ่งความฝันที่ว่าผมเอามาเล่าครับ ส่วนใหญ่ครับเข้าตรงๆนี้คือ 50% เข้าข้ามงวดก็ประมาณ 50% เหมือนกันครับ ลองพิจารณาเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างครับ กับโปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับชม ผมก็เอาแนวทางความฝันครับมาให้ทุกคนให้ได้พิจารณาเอาไว้เป็นแนวทางครับ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ เผื่อเราอาจจะได้รางวัลใหญ่ๆก็ได้ งวดนี้ผู้ใดซื้อเลขใดก็ขอให้ทุกคนได้โชคนะครับเนาะ ความฝันของแต่ละคนอาจจะฝันคนละแบบ แต่ตัวเลขอาจจะใกล้เคียงกันได้ หากว่าเฮามักเลขนี้ เฮาก็ลองจดไว้ครับ ไว้เพื่อเปรียบเทียบไว้เป็นแนวทางกับความฝันของคนอื่น หรือว่าอาจจะมันตรงใจกับเฮาพอดี เฮาก็ลองจดไว้ก็ได้ แม่นบ่ครับ 116 ก็ยังออกแล้ว งวดนี้อาจจะออก 929 ตามที่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นตีก็ได้ ขอให้ทุกคนครับ เฮงๆ หมานๆ ขอบคุณหลาย สวัสดีครับผม